ว เกิดอะไรขึ้น ปังมาก วันนี้ฮานอยปกติแตก3ตัวตรง บาสมันเป็นเผือมื้อนี้น่ะ ฝากแอดมินตักให้หน่อยค่ะ ขออนุญาตเด้อปูเด้อขออภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเสียงดังนะปูเด้อ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีค่ะ สาธุขออภัยเด้อขอเข้ามาเด้อขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขออนุญาตใช้เสียงขออนุญาตใช้เสียง ฮานอยปกติแตก3กำลังกินข้าวอยู่เมื่อกี้ยังไม่รู้เลยเห็นแต่คนในกลุ่มยูเห็นแต่คนในกลุ่มนะคะว่า มานอน <laughs> ฮานอยมาดามปังมากแตก3ตัวอยู่ก็คือแบบยูไม่รู้เลยนะฮานอยปกติฟันรูด8 758ออก578ค่ะ โอ้โหขนลุกมาก ยูไม่รู้เลยนะคะว่าเลขแตก3เห็นพี่ๆในกลุ่มพิมพ์ขึ้นมาว่าปังมากมาดาม3ตัวเลยนะคะอะไรประมาณนี้เลยเนาะบนล่างจะเป็นลมนะคะเนาะ <laughs> เป็นลมกันไปนะแม่ไม่ได้ดูเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะดวงคนไม่เหมือนกันคือส่วนมากคนในกลุ่มยูอ่ะเขาบอกอยู่ว่าออมสินบนล่างแตกแล้วบวกแล้วค่ะแล้วก็ได้เลขทูปลอตเตอรี่หลายใบแล้วบางคนก็นอนดีกว่าพอแล้ววันนี้เพราะว่าฮานอยยูรู้เลยว่าวันนี้ล็อกหนักมากนะ พิเศษ13ล่างบนมาหมดเลยแล้วก็มาเบิ้ล33พูด ดีใจมากนะคะเนาะวันนี้ดีใจมากออมสินก็ปังรัฐบาลไทยก็ปังค่ะตรงๆเลยเลขทูปไม่ต้องกลับ แล้วก็แตกฮานอยปกติ3ตัวค่ะ3ตัวอยู่ให้แค่หางเดียว ฮานอยอยู่ให้แค่หางเดียวค่ะ ฮานอยอยู่ให้แค่หางเดียวนะคะไม่เป็นไรนะไม่ได้ตามไม่เป็นไรค่ะเรานี่จะเบิ้ลไหมเบิ้ล44แน่นอน 44 88กันไว้หน่อยค่ะเรา ฮานอยปกติอยู่ให้แค่นี้ค่ะฟันรูด8แตก3ตัวตรงนะคะวันนี้เด้งเด้งเด้งนะคะวันนี้แบบดีใจมากนะคะฮานอยอยู่อ่ะ 5-6 วันนี้เข้ารวดเลยนะคะจริงๆมาเด้งมากนะฮานอยพิเศษเมื่อวานก็บนล่างเนาะแล้วก็วันก่อนๆอีกนะคะงวดนี้ก็มาอีกแล้วแตก3ตัวเลยจ้ะวันนี้ดีใจมากนะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามกันนะคะเนาะติดตามกันขอให้โชคดีตลอดไปนะคะเนาะวันนี้ขอให้สมปรารถนานะคะเนาะจิ้มตัวไหนขอให้โดนนะคะเนาะทูบ ฟังนะทุกคนไม่เป็นไรนะคะโชคมีไม่เหมือนกัน สำหรับลาวพัฒนาเด่นที่4ค่ะลองที่9ฟันวิ่งรูด4ค่ะลองที่9นะวันนี้ก็คือสุดปังนะคะเนาะบางคนแบบบางคนเขาไม่ได้เล่นแล้วค่ะเพราะว่าเขาบอกตั้งแต่ออมสินแล้วนะเลขทูบอยู่ลงไปตั้งนานแล้วค่ะคุณพี่เลขทูบลงไปตั้งนานแล้วลาวเป็นยังไงวันนี้เราอยู่กลัวเบิ้ล44กับ88การเบิ้ล44กับ88แค่นั้นค่ะเนาะสำหรับ2ตัวชุดรวยนะคะอยู่ลงในกลุ่มใครอยากเข้าใครอยากได้เลขลาวนะคะอยู่ลงในกลุ่มเท่านั้นนะวันนี้นะเด่นที่4รองที่9ฟันรูด4ค่ะลาวพัฒนานะวันนี้แบบ มันกลับมาอีกแล้วอ่ะทุกคนติดตามยูจำได้ไหมติดตามยูช่วงเดือนตุลาพฤศจิ รัฐบาลไทยยูไปบนไว้ได้75ยูฝันได้75ตัวเดียวแล้วก็มา75จริงๆแล้วก็วันนั้นน่ะฮานอยปกติยูแตก3มันเหมือนเป็นจังหวะนั้นเลยทุกคนราศีตุลมาแรงมากสำหรับตอนนี้ราศีตุลมาแรงนะมันเป็นจังหวะของปีก่อนนะยูได้75รัฐบาลไทยเน้นๆเลยแล้วก็มาช่วงเย็นฮานอยปกติยูแตก3ตัว นะไปไลฟ์ยูไลฟ์สดแบบทิ้งค้างไว้อยู่นะคะถ้าเห็นวิดีโอเก่าอ่ะย้อนไปดูเมื่อพฤศจิกปีก่อนพฤศจิกา64อ่ะอยู่ปังมากช่วงตุลาพฤศจิธันวาเลขยูเข้าเน้นมากทั้งไทยนะคะแล้วก็นอยแตก3บ่อยมากช่วงนั้นนะและมาวันนี้อ่ะมันเป็นสถิติเดิมเลยนะคะสีน้ำโชคยูบอกแล้วเป็นสีน้ำตาลครีมเทาดำค่ะสีมหาลาภวันนี้นะทุกคนยูปวดหัวมากเพราะว่า ลอตเตอรี่หลายใบ นะแล้วก็ควันธูปโอเควันนี้ยูก็เข้ามาพูดคุยกันนะคะเนาะใครที่แบบว่า ตอนนี้ Facebook ปรับตัวใหม่นะใครยังไม่เข้ากลุ่ม inbox นะคะเดี๋ยวมีแอดมินดึงเข้าเนาะได้3ตัวตรงได้3ตัวตรงบ้าสคุณสรัญญาปังมากค่ะแปลว่าดวงเราสมพงษ์กันนะคะคุณพี่พุ่มพวงสวัสดีค่ะเราวันนี้อยู่เด้งที่4ค่ะ ชอบ489 489นะคะเนาะ49เลือกมานะคะ8ยูก็ดึงใส่4อยู่ 4 4 4 4เนาะเราวันนี้เด่น4ค่ะใบจริงอยู่ในกลุ่มคอมเมนต์อยู่ไม่ขึ้นแล้วค่ะนิ่งมากเลยตอนนี้ไม่รู้เพจเป็นอะไรนะใครเข้ามาแล้วนะคะเจอกันในกลุ่มค่ะคน รู้สึกเสียดายนะรู้สึกเสียดายใช่ยูเข้าใจเพราะว่าบางคนไม่ได้เล่นเลยวันนี้เพราะวันพระมันเล่นยากแต่วันพระ วันนี้ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนุนดวงยูเนาะก็แตกปังๆกันไปนะคะแตก3อีกแล้วอ่ะ3ปกติอ่ะทุกคน ว้าคือหมากแถวบนี่เนาะ คือแบบ มันเหนื่อยจนจะกรี๊ดแล้วค่ะ เหนื่อยจนจะกรี๊ดแล้วค่ะวันนี้แบบไม่มีแรงแล้วนะทุกคน ขอให้โชคดีมันหมานปังๆกันยาวๆนะคะเนาะวันนี้ก็ขอให้แบบมีโชคดีลาภสวัสดีมาดามสวยๆ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะเพจยูตอนนี้ก็ ก็อาจจะมีการโพสต์ใบอะไรบ่อยๆหรือว่ายูทำผิดกฎ Facebook ยูก็ไม่รู้นะเพราะว่า Facebook บางคนไม่แจ้งเตือนนะเนาะก็อยากให้ทุกคนได้โชคนะคะดวงคนไม่เหมือนกันค่ะแม่บางคนไม่ได้ตามรอยปกติแตกสาม มาปกติแตกสามโป๊ะกำลังกินเนยยางอยู่กำลังกินหมูกระทะนะคะกำลังฟื้นกำลังดีใจนะมื่อนี้นะบุญแบบบุญหนุนนำนะในช่วงเดลาบเด้อคอยแบบโด่งมาแรงนะมื่อนี้อ่ะ อาทิตย์นี้แตกสามท่านเสงด้วยนะคะเราขอแตกสามต่อประวัติศาสตร์เลยนะขอให้มาเราค่ะสาธุค่ะก็เบาๆนะคะเนาะเบาๆงวดก่อนเราอยู่ฟันสองแตกแตกเจาะแตกรูดเด้งเด้ง28นะคะงวดก่อนเนาะโอเครอตามเรางวดวันที่1 ธันวาคมค่ะโอเคเจอกันวันพระใหญ่ค่ะเนาะตามนั้นเลยนะคะเนาะ เราได้ตัวไหน ยังไม่เข้ากลุ่มใช่ไหมใครยังไม่เข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้เข้ากลุ่มอยู่นะคะตอนนี้อยู่มาไลฟ์แบบปุ๊บปั๊บยังไม่ได้บอกแอดมิน อยู่ใต้โพสต์ อยู่หน้าเพจจะมีลิงก์เข้ากลุ่มนะคะทักเพจเลยนะเราพัฒนาให้ตัวไหนคะเราพัฒนาให้เลข4ค่ะเด่นที่4นะเด่นที่4จากคุณพี่เราเด่นที่4รองที่9นะคะเด่นที่4รองที่9นะโอเคเจอกันในกลุ่มค่ะพูดคุยกันต่อเลขมีเข้ามีหลุดนะคะก็ทำเต็มที่อยู่ทำเต็มที่แล้วนะคะใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะเรายังมี พรุ่งนี้เสมอนะคะเนาะอย่าเพิ่งท้อกันนะคะเนาะขอให้เป็นวันของเราเนาะทำบุญบ้างใครที่ช่วยลาภกันอยู่แล้วทำบุญเพื่อที่จะต่อยอดวันนี้ถูกหลักพันพรุ่งนี้ถูกหลักหมื่นถูกหลักแสนอาจจะเป็นหลักล้านนะคะเนาะสาธุนะคะร่วมกันค่ะมาคิดดีทำดีย่อมได้ดีค่ะบุญดูนำให้มาเจอเพจยูนะคะฝากติดตามด้วยทุกช่องทางนะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมค่ะเจอกันในกลุ่มนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ